มาแล้วครับ ทีมงานเราโอ้บ่ายสองพอดีเลย ยังไม่ครบนะเหลือรถบัสครับ
โอ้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 
อย่าอย่าเชื่ออุ้ย
แบกโดน
เอ ถ่ายคลิปน้องเนยช็อตน้องเนย
เฮียไม่ละน้
เป็นยังไม่ได้ถ่ายเลยถ่ายไหมถ่ายไหมถ่ายไหม
ย้ายไปไหมไปไหมไปนะ
เบสย้ายไปได้ถ่ายไปไปก่อนไม่ได้ไม่ได้ถ่าย
ำสุดยอดเลย
รอบนี้คงหวังว่าคงจะครบแปดนาทีนะ ถ่ายคลิปหนึ่งใช้เวลาสามชั่วโมง
ปล่อยให้พายุไปแบกไหม
โอ้ย
เอาเอายาไปดิเจ็ดนาทีนี่
ใช่
ถ่ายหน่อยถ่ายหน่อยเจ็ดนาทีเนี้ยให้ผมไม่ได้ถ่ายให้นะครับ
ยาวไปไหนอ่ะ
ถ่ายคลิปไงมันจะได้ไม่ต้องดำมันแรงเลย
ฝึกไว้ฝึกไว้ เผื่อวันหลังมีช่องมีช่อง จะได้เป็นกะหรี่โอ้จะได้ถ่ายดี
ถ่ายคลิปยังเป็นกะหรี่อะไร
ๆนะ
ฮะไปยัง เอาไปหา
บ่ว่างพ่อแล้ว
ผู้บ้าอะไรบอก
ไปถ่ายเวทีใกล้จะตั้งแล้วนะครับ เอา
เอาเดี๋ยวแป๊บนึง
ให้กับใจแฟนตัวเองนะ
หาน้องบอสน้องอะไรหน่อย
เจ้าพงชอบคนจริงเหรอ
มึงไม่ไม่ไม่
เอานี่เอาเอาอย่าทำนี่
อย่าง
นี้ไหมพ่อไหมล่ะ
อย่าบังอย่าบัง
เอาไปแจกด้วยนะแล้วพูดไปแจกด้วยนะ
บอกไม่ได้เอาไปแจกไม่ได้เอาไป
เอาไป
เอาไปเลย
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 บอกแม่ไม่ได้เอาไปเอาไปแจก
ไปเอาแจ้งไป
เอาไปเอาไปเอาไป
อีกแล้ว
พี่น้องขา
ไม่ได้กิน
เป็นไงบ้างคะพี่น้อง ตอนนี้กำลังจะทำตอนตอนนี้กำลังจะทำเวทีพี่น้องกำลังจะทำเวทีนะพี่น้อง กำลังจะตั้งเวที พี่น้องบอกไหมบอกไหมลีกลับไหมกำลังนี้กำลังจะกำลังจะตั้งเวทีนะพี่น้องค่ะ ไหนโอ้รถบัสมาแล้วพี่น้องรถบัสกำลังมาพี่น้องครับพี่น้อง รถบัสมาแล้วหนึ่งคันค่ะอู้ยมาแล้ว รถรถรถ รถบัสกำลังมาพี่น้องครับพี่น้องพี่น้องมาเรียกกันใส่ลายพี่น้อง คุณเทพค่ะ คุณเทพคุณคุณเทพแฟนบีบีค่ะคุณเทพแฟน <laughs> ดีของซื้อพี่น้องครับ มาแล้วค่ะรถบัสหนึ่งคันค่ะ รถบัสค่ะมาแล้วหนึ่งคันค่ะพี่น้องค่ะ มันมีบางจอดปะล่ะ เข้าไปเลยค่ะ เข้าไปเลยนะคะ เข้าไปเลยค่ะพี่น้อง คันที่หนึ่งผ่านไป อะไรปะเนาะเดี๋ยวรถบัส มาแล้วค่ะอุ้ยหัวพ่อพระแรกค่ะไม่ได้แล้วนะ คันที่สองกำลังมาค่ะ รถรถนี้จะเป็นรถอาจารย์นักดนตรีค่ะ อาจารย์นักดนตรีมาแล้วครับ อ๋ออ๋ออ๋อ ผมไปจอดข้างหน้าไปไปจอดเพื่อนพี่น้องไปไปจอดใส่บัว เออไปใส่กระไปนั่น อันนี้รถไออันนี้รถอันนี้นะพี่น้องค่ะกำลังมาแล้วพี่น้องไปไปมองต่างเวทีต่อเลยพี่น้องค่ะ มาค่ะ มามาแล้วไปเลย
เลยไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลย นี่ครับพี่น้องกำลังจะหาหมองต่างเวทีกันอยู่ อืม อืม กำลังสิปรึกษากันว่าสิลงหม่องไหนเพื่อนซีโวซีทางนี้เพื่อนทางนี้ครับกำลังปรึกษากันอยู่ครับพี่น้อง ทั้งหน้าทั้งหลัง นะครับ อืม อวยมาแล้ว โอ้ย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  รถหลายพี่น้อง รถหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายหลาย คุณทางคุณก็เสียเวทีลงทางคุณ เนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องอันนี้คือชีวิตหมอลำพี่น้องครับธรรมโยงหมอลำก็สิเป็นประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ นอนยังก็เว้นค่ะ ฮะ เออก็จอดข้างนอกกัน แต่ว่ามันจอดข้างนอกไม่ได้มันต้องเป็นรถจอดสองฝั่งบ่ได้เด้ไม่สวนกันบ่ได้รถ เป็นไงครับขับรถมาเมื่อยป่ะครับ โอ้อันนี้คุณเทพนะครับพี่น้องครับ เราไม่ได้เจอกันแต่เมื่อคืนเนาะ อืมอันนี้น้องรถนี่มาแล้ว นี่ครับ อันนี้รถปั่นไฟ นี่ครับพี่น้อง กำลังสิหาหมังลงอยู่ โอ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงดี แรงนี้ไม่ใช่ตีครับพี่น้องอุ้ย เออ อืม เอา มาผู้ใด นี่เขากินน้ำหรือเปล่า ฮะ
ได้หันกับขยับรถนี่กันมาหาเลยมันปล่อยหลังโล่งโล่งมามาขึ้นมารถบัสมามาขึ้นมารถบัสจอดหันขึ้นมา
ขึ้นมาพี่ได้ครับ
เจ้าขึ้นมา ให้รถบัสเขาไปหันเจ้าขึ้นมาพี่
เจ้าคือบ่เดินแน่
ครับพี่น้อง
เมื่อยแท้
เราจะไปกำลังสี่ หาหมองตั้งเวทีครับพี่น้องครับ หาหมองตั้งเวทีไปเรื่อยๆตอนนี้ นี่ครับพี่น้อง อุ้ยรถ รถสาวน้อยหลายเลยพี่น้องเวทีใหญ่เนาะคอนวอยก็ใส่สมาชิกหลาย น้องครับกำลังหาหม้องตั้งเวทีกันอยู่ นี่ครับพี่น้องรถมาครบแล้วพี่น้องเหลือรถบัสรถบัสสองคันกำลังตามมาพี่น้อง รถบัส รถหมอลำรถศิลปินหมอลำครับพี่น้องครับผม อืม ตั้งเดือนนี้แหละมั้งเนี่ย มื้อแลงคนก็สิหลายอยู่พี่น้อง เพราะว่าคน เพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี ทางไอ้บางนาทางบางพลีทางสมุทรปราการก็หลายพี่น้องครับผมอย่าลืมเด้อครับมื้อแลงมาให้กำลังแรงเชียร์กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ครับผมนี่แหละครับชีวิตหมอลำครับพี่น้องแต่ว่าเงินดีครับแต่ว่ามันสิเมื่อยนิดนึง ผู้ใดอยากมาสมัครมาสมัครได้เด้อ อือ ตอนนี้ก็จะเป็นลาน อยู่ อยู่แยกสิบสามกิ่งแก้วแยกสิบสามครับพี่น้อง พี่น้องมาเลยเลยครับทางน้ำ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 
ติดน้ำติดน้ำ
ก็เบาตีน้ำออกเนี่ย พี่น้องครับ เออเดี๋ยวมันกำลังสิหาของตั้งพอดี โอ้ยหัวหน้าใหญ่เตียง หัวหน้าใหญ่เตียง <laughs> โอ้ย <laughs> ไอ้เฉลียว <laughs> ไอ้เฉลียวจ๋าหมิ่นบ่ หมิ่นนี่หลาบ่หมิ่นนี่หลาพ่วงมาเตียง ตอนนี้กำลังทีมงานคอนวอยกำลังจะขนของลงนะพี่น้องครับใช้เวลาก่อตั้งเวทีนะครับพี่น้องสร้างเวที ประมาณสามชั่วโมงครับพี่น้องเสร็จแล้วน่าจะแล้วหกหกโมงแลง หกโมงแลงทุ่มหนึ่งทำการแสดงต่อนะครับพี่น้อง
ส่งมาจากบาทได้ตัว เอารถมาก่อน
พ่อขับรถเหนื่อยไหมพ่อ ขับรถเหนื่อยไหมครับ
ก็ธรรมดา
ธรรมดาเนาะพ่อเนาะ สู้ๆนะครับสู้ๆ
เอาคันนี้หลักคันนี้ไม่ต้องตีง เอาคันนี้เป็นหลักเลยคันนี้ไม่ต้องตีงเพราะว่าถ้าตีงไปจะมีปัญหา
อืม
ลม เอาคันนี้เป็นหลักเลย
โอ้ยกาวเลยบ่ไอ้แม่นบ่กาวเลยบ่ครับเนี่ย
บ่ครับเอาคันนี้ไปจอดเป็นหลัก
แม่นบ่
วัดไปทาง
อ๋อกาว
ทางคุณมัน
อันบ่ต้องใส่หยังวัดแม่นบ่ใส่สายตาวัดเลยแม่นบ่ บ่เออคือเปเนาะ แต่ว่าทีมงานคุณภาพ นำหัวหัวหน้า หัวหน้าผู้นำทีมงานเลยค่ะค่ะ จานบอส <laughs> โอ้จานบอส จานบอสนะคะ ผู้ผู้เชี่ยวชาญในการทำงานมาหลายสิบปีพี่น้อง ตั้งแต่หัวทองบักแข้งเนาะตอนนี้ สมัยก่อน อุ้ยพี่น้องครับ พี่น้องครับ พี่น้องอย่าลืมฝากกลุ่มปิดนี้ด้วยครับพี่น้อง กลุ่มปิดนะครับ กลุ่มปิดอย่าลืมเด้อกลุ่มปิดพี่น้อง คลิปนี้ฝากไว้สำเนียงนะครับพี่น้องครับเด้อฝากติดตามฝากให้กำลังแรงเชียร์แรงใจกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี้นะครับพี่น้องครับเด้ออย่าลืมนะครับผมคลิปนี้ฝากไว้สำเนียงก่อนนะครับผมคลิปนี้ ครับผมพี่น้องนี่เชื่อว่ากำลังติดพี่น้องครับผมขอบคุณหลายครับผมสวัสดีครับผม